สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรประจำโรงพยาบาลกลาง วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ยาสูดพ่นแบบ MDI Meter Dose Inhaler โดยมีขั้นตอนการใช้งานดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เปิดฝา MDI ออก ถือหลอดพ่นยาในแนวตั้ง กำจัดเสมหะออกจากลำคอก่อนพ่นยา ขั้นตอนที่ 2 เขย่าหลอดยา 3-4 ครั้ง กรณีที่ใช้เป็นครั้งแรก และใช้เพื่อบรรเทาอาการเป็นครั้งคราว ควรทดลองกดที่พ่นยาดูละอองก่อนใช้จริง ขั้นตอนที่ 3 หายใจออกทางปากให้มากที่สุด ขั้นตอนที่ 4 เตรียมพร้อมสูดยา ใช้ริมฝีปากอมรอบปากหลอดพ่นยาให้สนิท เงยศีรษะขึ้นเล็กน้อย ขั้นตอนที่ 5 หายใจเข้าทางปากช้าๆ ลึกๆ พร้อมกับกดที่พ่นยา 1 ครั้ง ขั้นตอนที่ 6 เอากระบอกพ่นยาออกจากปาก ปิดปากให้สนิท กลั้นหายใจประมาณ 10 วินาที หรือนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นตอนที่ 7 ผ่อนลมหายใจออกทางปากหรือจมูกช้าๆ ขั้นตอนที่ 8 ทำความสะอาดปากกระบอกยาด้วยน้ำสะอาด และซับให้แห้ง ปิดฝาให้เรียบร้อย สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติม หากต้องใช้ยาสูดพ่นมากกว่า 1 ครั้ง ต้องเว้นระยะห่างจากครั้งแรก 1-2 นาที หลังพ่นยาเสร็จเรียบร้อย กลั้วปากและคอด้วยน้ำสะอาดแล้วบ้วนทิ้ง เก็บยาไว้ที่อุณหภูมิห้อง ไม่เก็บไว้ในรถ หลีกเลี่ยงความร้อนและแสงแดด หากยาหมดไม่ควรทุบทิ้งหรือเผาไฟ